กลับเข้าสู่สรุปข่าวรอบสัปดาห์ยังอยู่กับเราสองคนและทีมงานค่ะ
ช่วงนี้นะคะมาดูกิจกรรมจากทางกรุงเทพมหานครกันนะคะไปเริ่มต้นกันที่กิจกรรมการออกกำลังกายกันบ้างดีกว่าตอนนี้นะคะเรื่องของการปั่นจักรยานถือว่าเป็นกระแสมาแรงโดยเฉพาะหลายคนนะคะตอนนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมร่างกายเพื่อที่จะร่วมกันปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติในวันที่
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครค่ะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็นำข้าราชการรวมไปจนถึงบุคลากรกรุงเทพมหานครปั่นจักรยานออกกำลังกายในกิจกรรม
ค่ะ
บี เอ็ม เอ Sport Day ของกลุ่มเขตกรุงธนใต้ค่ะ การจัดกิจกรรม บี เอ็ม เอ Sport Day ของกลุ่มเขตกรุงธนใต้นะคะมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานพร้อมมีผู้บริหารกรุงเทพมหานครข้าราชการและบุคลากรของกลุ่มเขตกรุงธนใต้ร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักเลยค่ะจัดกันที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเขตบางขุนเทียน โดยการจัดกิจกรรมออกกำลังกาย บี เอ็ม เอ Sport Day ของกลุ่มเขตกรุงธนใต้ครั้งนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็นำผู้ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานจากโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนไปโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตรค่ะซึ่งนอกจากจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วนะคะยังถือเป็นการชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของถนนบางขุนเทียนชายทะเลอีกด้วยละค่ะ ทั้งนี้นะคะกิจกรรมการออกกำลังกายวันพุธสุขกายสุขใจร่างกายแข็งแรงกำหนดให้ทุกๆวันพุธนะคะเป็นวันออกกำลังกายของข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานครเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลประชาชนผ่อนคลายจากความเครียดจากการทำงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงและลดภาวะการเจ็บป่วยจากโรคภัยต่างๆอีกด้วยค่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าในเรื่องของกีฬานั้นกรุงเทพมหานครได้มีการส่งเสริมทุกช่วงวัยจริงๆนะคะต่อเนื่องกันไปอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะกรุงเทพมหานครได้มีการตรวจเยี่ยมศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
แปดสิบสี่ พรรษาที่บางบอนค่ะมีการกำชับเจ้าหน้าที่ดูแลในเรื่องของการแนะนำการออกกำลังกายอย่างถูกต้องค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบางบอนและร่วมชมการจัดกิจกรรมออกกำลังกาย บี เอ็ม เอ Sport Day ของกลุ่มเขตกรุงธนเหนือ ทั้งนี้ค่ะศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบางบอนเป็นศูนย์กีฬามาตรฐานขนาดใหญ่สมบูรณ์แบบครบวงจรทันสมัยที่สุดในย่านฝั่งธนประกอบไปด้วยสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานอาคารอัฒจันทร์สระว่ายน้ำศูนย์กีฬาในร่มและโรงยิมอเนกประสงค์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่นับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากต่อประชาชนในพื้นที่เขตบางบอนและพื้นที่ใกล้เคียงที่สามารถมาออกกำลังกายหรือพักผ่อน โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงมีผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรู้เพื่อให้ผู้ใช้บริการนั้นได้ออกกำลังกายอย่างถูกวิธีสำหรับศูนย์กีฬาแห่งนี้ได้มีการเปิดให้ประชาชนใช้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาส่วนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดเวลา สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและงดให้บริการทุกวันพุธเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเพื่อเป็นช่วงเวลาที่จะส่งเสริมให้ข้าราชการนั้นได้ออกกำลังกายค่ะ
หลากหลายที่หลายหลากหลากหลายพื้นที่เลยนะคะที่ทางกรุงเทพมหานครได้เปิดเป็นศูนย์กีฬาเพื่อที่จะให้ได้ออกกำลังกายร่วมกันแล้วก็ยังอยู่กับกิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแต่ว่าอันนี้พาไปดูเรื่องของการเดินกันบ้างดีกว่าเชื่อว่าหลายคน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเรานี่วิ่งไม่ไหวแล้วนะคะ
วิ่งไม่ไหวต้องเป็นเดินแทนนะคะไปดูงานนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะมีการเปิดงานเดินการกุศล
ค่ะ
Fantastic Fundraiser ครั้งที่สามค่ะเป็นการหารายได้นะคะช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสด้วยค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะก็เป็นประธานในพิธีเปิดงานเดินการกุศล Fantastic Fundraiser สองพันสิบห้า ครั้งที่สามโดยมีนางอแมนดาไฮแมนผู้จัดการใหญ่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพมหานครพร้อมคณะกรรมการการจัดงานและประชาชนเข้าร่วมงานนะคะบริเวณของสวนลุมพินีเขตปทุมวันค่ะโดยทางกรุงเทพมหานครก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลตนเองด้วยการออกกำลังกายนะคะและส่งเสริมให้เล่นกีฬาเป็นกิจวัตรประจำวันจึงได้จัดหาสถานที่เพื่อการออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้มีอยู่ทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะพร้อมกับเพิ่มพื้นที่สวนสาธารณะใกล้บ้านหรือชุมชนขึ้นอีกหลายแห่งเพื่อให้ประชาชนนั้นมีพื้นที่ในการออกกำลังกายเล่นกีฬาแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสะดวกและปลอดภัย โดยการจัดกิจกรรมเดินการกุศลครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายด้านสุขภาพของกรุงเทพมหานครเพื่อให้ประชาชนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายซึ่งนอกจากจะสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงให้กับทุกส่วนของร่างกายแล้วก็ยังได้รับความสนุกสนานผ่อนคลายรวมไปจนถึงสามารถออกกำลังกายได้พร้อมๆกันเป็นหมู่คณะ นอกจากนี้นะคะยังถือเป็นกิจกรรมการกุศลเพราะว่ามีการรวบรวมทุนทรัพย์สนับสนุนการศึกษาและดูแลเด็กที่ด้อยโอกาสของมูลนิธิเพื่อเด็กยากไร้โรงพยาบาลเลิศศิลป์โรงโรงเรียนบ้านเจ้าเนนจังหวัดกาญจนบุรีและโรงเรียนบ้านสาลี่จังหวัดน่านนะคะ ทั้งนี้นะคะในการจัดงานการกุศลที่มีส่วนสนับสนุนและส่งเสริมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็เพื่อช่วยสร้างขวัญให้กับน้องๆเยาวชนให้ได้รับประโยชน์เพื่อที่จะนำไปสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ
ต่อเนื่องกันมาอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะต้องบอกว่าในทุกวันจันทร์ของทุกสัปดาห์ค่ะจะมีการประชุมผู้บริหารกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นจะมีการแถลงข่าวนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าการแถลงข่าวในทุกๆสัปดาห์จะมีเรื่องราวที่ทำให้เราได้รู้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีการประชุมขับเคลื่อนนโยบายไปในทิศทางใดนะคะแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวที่มีการแถลงกันนั้นมีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามค่ะ การประชุมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการประชุมโดยนางเบญไซกียปัตย์เลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและรองโฆษกกรุงเทพมหานครเป็นผู้แถลงผลการประชุมที่ห้องเจ้าพระยาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครโดยวาระการประชุมที่สำคัญนั้นมีสี่เรื่องได้แก่ในเรื่องของความพอใจการจัดเตรียมงานปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ซึ่งขณะนี้กรุงเทพมหานครได้มีการดำเนินการปรับปรุงด้านกายภาพอาทิปรับปรุงพื้นผิวจราจรตรวจสภาพกล้อง ซี ซี ที วี ประดับไม้ดอกไม้ประดับตามเส้นทางปั่นจักรยานเกือบเสร็จทั้งหมดแล้วมีการดำเนินการให้สมบูรณ์พร้อมสำหรับกิจกรรมภายในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้อย่างแน่นอนโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะได้ฝากความห่วงใยให้เหล่านักปั่นเตรียมพร้อมทางด้านร่างกายอุปกรณ์เพื่อที่จะได้ร่วมปั่นกิจกรรมนี้อย่างสะดวกและปลอดภัยนอกจากนี้ค่ะมีการพูดถึงในเรื่องของกรุงเทพมหานครคว้าแชมป์เมืองใหญ่ปลอดมลพิษด้วยนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองโอ่งอ่างซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะมีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำคลองคลองออกไปกรุงเทพมหานครก็จะมีการขุดลอกปูพื้นคลองใหม่ค่ะมีการตกแต่งคลองให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ต่อไปด้วยมีการออกระเบียบการใช้คลองโอ่งอ่างสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเพื่อให้เกิดความหวงแหนและร่วมกันอนุรักษ์คลองอย่างยั่งยืนรวมถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาคลองโอ่งอ่างด้วยนอกจากนี้มีการหยิบยกประเด็นในเรื่องของผู้ค้าซึ่งเป็นผู้ค้าถนนสีลมค่ะการจัดงานถนนสีลมคนเดินปีที่สองนั้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการจัดระเบียบทางเท้าขณะนี้มีผู้ค้ามาลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง รายค่ะโดยจะเริ่มงานในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า หนึ่งร้อย แห่งค่ะ
ไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันบ้างดีกว่าแม้ว่าช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะแต่ว่าทางกรุงเทพมหานครก็ยังคงเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องค่ะโดยรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการรับมอบนโยบายด้านการระบายน้ำเน้นการทำงานแบบเชื่อมโยงที่ไม่เกิดความซ้ำซ้อนและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ห้องประชุมนพพันธ์สำนักการระบายน้ำนะคะนายภัทรุต ทัตรานนท์รองปลัดกรุงเทพมหานครค่ะได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานพร้อมทั้งรับฟังแผนบริหารจัดการน้ำของกรุงเทพมหานครภายหลังจากที่ได้รับมอบหมายให้เข้ามารับผิดชอบและกำกับดูแลสำนักการระบายน้ำค่ะซึ่งทางคณะผู้บริหารสำนักการระบายน้ำก็ได้ร่วมกันรายงานข้อมูลเกี่ยวกับแผนต่างๆรวมถึงโครงการต่างๆและการดำเนินงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมรวมถึงการบริหารจัดการน้ำเสียในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย รองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้กล่าวให้กำลังใจการทำงานพร้อมทั้งกล่าวว่าที่ผ่านมาค่ะทางสำนักการระบายน้ำมีการวางแผนเก็บข้อมูลและสถิติที่เกี่ยวข้องด้านการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่อดีตจบจนถึงปัจจุบันได้ดีพอสมควรพร้อมทั้งนำข้อมูลมาใช้ในการดำเนินการวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาเป็นลำดับซึ่งจากทิศทางการดำเนินงานที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินหน้ามาถูกทางแล้วนะคะโดยเริ่มจากการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ขนาดเล็กเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ขนาดใหญ่เนื่องจากกรุงเทพมหานครมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างขวางขณะเดียวกันไม่สามารถละเลยต่อปัญหาในพื้นที่เล็กๆหรือว่าพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนได้ค่ะพร้อมทั้งยังต้องมีการควบคุมเรื่องของคุณภาพน้ำและด้านปริมาณไปพร้อมๆกันด้วย รองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะท่านก็บอกด้วยว่าจากการที่ตัวท่านได้รับมอบหมายให้เข้ามาดูแลรับผิดชอบสำนักการระบายน้ำจึงถือว่าเป็นงานใหม่ค่ะจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการเชื่อมโยงการทำงานและการประสานงานระหว่างหน่วยงานนั้นให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะสำนักการระบายน้ำเองมีหน้าที่ในการดูแลน้ำในพื้นที่สาธารณะและบริหารจัดการแหล่งน้ำจากธรรมชาติซึ่งอาจจะเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นภารกิจด้านภัยแล้งนะคะสำนักการระบายน้ำก็อาจจำเป็นต้องทำงานร่วมกับการประปานครหลวงในการที่จะบริหารจัดการแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อเป็นต้นทุนในการทำน้ำประปาแจกจ่ายให้แก่ประชาชนหรือว่าจะเป็นภารกิจด้านของการป้องกันน้ำท่วมค่ะซึ่งหากว่ามีการวางแนวท่อระบายน้ำบนถนนสายหลักอาจจะต้องมีการเชื่อมโยงแผนการดำเนินงานร่วมกับทางสำนักการโยธาหรือว่าส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทางนี้นะคะก็จะมีการไปดูว่าสามารถที่จะเชื่อมโยงกับแผนแม่บทของหน่วยงานต่างๆที่กำกับดูแลได้หรือไม่อย่างเช่นสำนักการระบายน้ำสำนักการโยธาสำนักผังเมืองสำนักการจราจรและขนส่งเพื่อที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกันเชื่อมโยงการทำงานให้เกิดมุมมองใหม่ๆค่ะไม่เกิดการซ้ำซ้อนแล้วก็พร้อมจะรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้การทำงานในด้านต่างๆนั้นง่ายขึ้นแล้วก็เจ้าหน้าที่ทำงานได้สบายมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเร่งรีบออกไปในพื้นที่ขณะที่มีฝนตกแต่ว่าหากเกิดสถานการณ์ที่เกินขีดความสามารถหรือเกินภาระควบคุมก็ค่อยลงไปดูแลและบริหารจัดการต่อไปได้ค่ะ
แน่นอนค่ะว่าในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะไม่เฉพาะในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมน้ำที่มาจากฝนหรือว่าน้ำแล้งเท่านั้นค่ะล่าสุดนายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้มีการเน้นย้ำนะคะในเรื่องของน้ำที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพน้ำก่อนทิ้งลงสู่แม่น้ำคูคลองค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ทางรัฐบาลนั้นได้มีการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามากำกับดูแลค่ะเพราะว่าในเรื่องของคลองสายสำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานครต้องยอมรับว่าในอดีตนั้นถือว่ามีคุณประโยชน์อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นคลองแสนแสบหรือว่าแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดีที่จะต้องร่วมกันดูแลรักษาของลาดพร้าวคลองสายสำคัญทั้งเก้าสายนะคะกรุงเทพมหานครนั้นจะมีการวางแผนดูในเรื่องนี้อย่างรอบคอบค่ะต่อเนื่องกันมาอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคือในเรื่องของกิจกรรมดีๆสำนึกรักสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครจัดรถโชว์โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครค่ะสร้างความรู้ปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชน
ใช่ค่ะ
นายกิตินันท์ขาวสุดรองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดกิจกรรมเยาวชนรุ่นใหม่คิดดีทำดีรู้ทันมลพิษทางอากาศที่โรงเรียนวิชูทิศเขตดินแดงเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพอากาศเพื่อเป็นการปูพื้นฐานความรู้ความเข้าใจและปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชนเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพอากาศโดยมีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนวิชูทิศเข้าร่วมกิจกรรมกว่าหนึ่งร้อยคนโดยนายกิตินันท์กล่าวว่าปัจจุบันกรุงเทพมหานครนั้นประสบกับปัญหามลพิษทางอากาศในรูปแบบต่างๆอาทิปัญหาฝุ่นละอองควันพิษจากยานพาหนะและควันไฟจากการปิ้งย่างโดยกรุงเทพมหานครค่ะสำนักสิ่งแวดล้อมได้มีการจัดให้กิจกรรมสร้างความรู้กระตุ้นจิตสำนึกด้านมลพิษทางอากาศขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้รู้จักสาเหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศและแนวทางการแก้ไขปัญหาและการป้องกันตนเอง สำหรับกิจกรรมเยาวชนรุ่นใหม่คิดดีทำดีรู้ทันมลพิษทางอากาศซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนวิชูทิศในวันในวันดังกล่าวนะคะเป็นกิจกรรมครั้งที่หนึ่งทั้งหมด สิบสอง ครั้งที่จัดขึ้นใน สิบสอง โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งกิจกรรมภายในงานนั้นได้เน้นให้เด็กมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมเรียนรู้ผ่านรูปแบบการเล่นเกมที่เข้าใจง่ายพร้อมสอดแทรกความรู้จากวิทยากรเกี่ยวกับสาเหตุปัญหามลพิษและวิธีการป้องกันตนเองเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศโดยแบ่งเป็นฐานต่างๆอาทิฐานการเรียนรู้มลพิษจากบ้านที่อยู่อาศัยโดยเน้นให้เด็กๆนั้นได้แบ่งกลุ่มแล้วเลือกรูปภาพกิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษภายในบ้านเช่นการจุดธูปไหว้พระการใช้แก๊สหุงต้มการนำเสนอแนวทางแก้ไขป้องกันซึ่งฐานนี้ค่ะจะช่วยสร้างความรู้ให้กับนักเรียนและเด็กๆรู้จักสาเหตุของการเกิดมลพิษและเข้าใจวิธีป้องกันการจัดการมลพิษภายในบ้านที่อยู่อาศัย โดยจะให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นจากยานพาหนะ ส่งเสริมให้เยาวชนเกิดการเรียนรู้ แยกแยะ ลักษณะของการเกิดมลพิษในแบบต่างๆที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการคุณภาพอากาศ มีการแจกหนังสือการ์ตูนชุดปฏิบัติการคืนฟ้าใส เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศในกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
ก็ถือเป็นนโยบายที่ดีโครงการดีๆนะคะที่จะช่วยให้เยาวชนนั้นตระหนักถึงเรื่องของพิษภัยของมลพิษทางอากาศแล้วก็ร่วมมือกันในการที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะคืนนี้เรามาร่วมกันค่ะจุดเทียนชัยถวายพระพรคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะสามารถมาร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรกันได้ค่ะ
เอาละค่ะทั้งหมดคือสรุปข่าวรอบสัปดาห์ในวันพ่อแห่งชาติวันนี้นะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมค่ะส่วนช่วงนี้นะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ